ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการท่องเที่ยวของเกาหลีนะครับ เกาหลีใต้ ซึ่งในปัจจุบันนี้ นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ ก็ลดน้อยลงนะครับ เนื่องด้วยความเข้มงวดของทางตมเกาหลีนะครับ คือบางคนผ่านที่ไทยแล้วล่ะแต่ว่าไปถึงตมเกาหลีก็โดนกักตัวแล้วก็ถูกส่งกลับแม้แต่ข้าราชการนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปในเกาหลีได้นะครับ คือข้าราชการไทยก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรนะครับ แล้วก็มันก็สวนทางกันนะครับ คือนักท่องเที่ยวไทยน้อย แต่ว่านักท่องเที่ยวจากจีน เวียดนาม ฟิลิปปินส์สิงคโปร์เนี่ย เข้าไปเที่ยวที่เกาหลีได้เยอะนะครับ ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใดนะครับ ซึ่งผมก็สงสัยว่าทำไมนักท่องเที่ยวเหล่านี้นะครับ ประเทศเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นจีนเวียดนาม สิงคโปร์ฟิลิปปินส์นี่ สามารถเข้าเกาหลีได้อย่างง่ายดายนะครับ แต่ในขณะที่ไทยนั้นคือเกาหลีเขาจะเน้นหนักที่ไทยมากกว่านะครับ คือเข้มงวดกับคนไทยว่างั้นเถอะ มันก็เลยเกิดเป็นแฮชแท็กแบนเกาหลีนะครับแบนเกาหลี แต่ก่อนนี้ต้องบอกว่าไทยนี่คืออันดับหนึ่งในนักท่องเที่ยวในอาเซียนนะครับที่เข้าไปเที่ยวเกาหลีนะครับ แต่เนื่องด้วยอันนี้ผมก็เข้าใจว่าเกาหลีเขาก็คงกลัวเรื่องแรงงานนะครับแรงงาน ที่หลบหนีเข้าไปทำงานนะครับ บางคนก็มาในคราบของนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ หลบหนีไปทำงานนะครับ แล้วก็เคยมีข่าวคนไทยนะครับ ถูกจับในขณะไลฟ์สดด้วยนะครับ ซึ่งเป็นแรงงานผีน้อยนะครับ เป็นคนงานที่เป็น คนคนที่คือแบบว่าไปทำงานในเกาหลีนะครับ แล้วผมอยากจะถามเกาถามทางเกาหลีนะครับ ว่า บรรดานักท่องเที่ยวจีน สิงคโปร์ เวียดนาม ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาไม่กลัวเหรอเขาไม่กลัวว่า เขาจะหลบหนีเข้าไปแบบ ไทยไหมเขาไม่กลัวแบบนั้นหรือทำไมต้องมาเข้มงวดกับคนไทยนะครับ ก็มัน มันเข้าใจนะครับ บางคนเข้าไปเข้าไปที่ตมเกาหลีภายจากภายหลังจากที่ลงเครื่องบินมาก็ ถูกกักตัวแล้วก็ถูกส่งกลับ โดยที่ไม่แจ้งสาเหตุอะไรเลยนะครับ คือว่าง่ายๆนะถ้าไม่ใช่นักธุรกิจหรือเจ้าที่ระดับสูงของทางรัฐบาลเนี่ย ก็ต้องบอกว่า หมดสิทธิ์นะครับ คือเข้ายากนะครับ เข้ายากเข้าไปในเกาหลีนี่เข้ายากนะครับ เว้นแต่ว่า มีคนเกาหลีนะครับ เข้ามารับนี่อาจจะได้นะครับ มีคนเกาหลีคนในประเทศของเขาเนี่ยเข้ามารับคนไทยที่สนามบินนี้บางทีก็สามารถจะเข้าได้นะครับ แต่คิดว่าคงจะยากอยู่นะครับ บางคนนะครับคนไทยไปคนไทยบางคนนะครับ ไป พอไปที่ตมเกาหลีนะครับ ก็โดนตั้งคำถามโน่นนี่นั่น คือว่าง่ายๆเขาก็หาทางคือจะไม่รับนะครับ คือจะไม่รับคนไทยครับ ก็เลยตั้งคำถามหลายอย่างนะครับ มันมันก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยลดน้อยลงนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ ก็แบน แบนเข็มนะครับ แล้วก็แบนเกาหลีด้วย คือหันไปเที่ยวที่จีนญี่ปุ่น คือจีนและญี่ปุ่นนี่เข้าง่ายกว่าเกาหลีนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นโดยเฉพาะญี่ปุ่นเขาก็ต้อนรับคนไทยนะครับ คือเขาต้อนรับ เขาไม่ได้ก็มีกฎเข้มงวดเหมือนเกาเกาหลีนะครับ เขาไม่ได้เข้มงวดเหมือนเกาหลี และจีนเองเขาก็ไม่ได้เข้มงวดอะไรมากนักนะครับ แต่เขาก็ เข้มงวดอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้เหมือนเกาหลีนะครับ สำหรับผมนะครับ ผมคงไม่มีโอกาสแล้วครับไปเกาหลีหรือไปทำงาน เพราะว่าผมอายุมากแล้วแล้วก็ไม่ค่อยมีตังค์จะไปเที่ยวนะครับ หรือไม่มี ไม่อยากจะไปทำงานที่เกาหลีแล้วครับ เพราะว่าอายุเยอะแล้ว แต่สิ่งที่มันคาใจใครหลายคนรวมทั้งคนไทยด้วยนะครับ คือเขาข้องใจว่า ฟิลิปปินส์เวียดนาม แล้วก็ สิงคโปร์จีนนี่เข้าง่ายครับ แต่เขาจะเน้นหนักกับทางคนไทยมากกว่า ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยที่จะไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเกาหลีครับ ถ้าอยากไปไปประเทศอื่นก็ได้ครับ ญี่ปุ่นก็ได้จีนก็ได้นะครับ ยุโรปก็ได้อเมริกาก็ได้นะครับ คือผมมันผมคิดว่าคงจะง่ายกว่าเข้าเกาหลีนะครับ ผมคิดว่าคงจะง่ายกว่านะครับ หรือบางคนอาจจะ ไม่อยากไปนะครับ ก็เที่ยวไทยนี่ก็สนุกกว่านะครับ ที่ไทยก็มีสถานที่เยอะแยะนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของความเข้มงวดของตมเกาหลีนะครับ ที่พยายามกีดกันคนไทย ถ้าพูดกันตรงๆ คือไม่อยากให้คนไทยเข้าประเทศนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ